เมาส์ทำอะไรอ่ะ
ทำไมมันนั่งคนเดียวอ่ะ
กำลังหาอยู่ว่าอันนี้ต้นไม้อะไร
เออต้นไม้อะไรอ่ะ
เออคืออะไรวะ
คืออะไรวะ
น่ารักนะ
น่ารักนะน่าปลูกนะ
ใช่แต่ว่ามันคือต้นอะไรไม่รู้อ่ะ
เออมีแอปคิดว่ามีแอปอะไรมาช่วยมันปะวะ แบบ มาค้นหา
ลองดูใน Google ดิ
มีปะ
หาแล้วไม่เจออ่ะ
หายัง
ไม่เจอเหรอ
นี่ก็ซื้อต้นไม้มาใหม่เหมือนกันไม่รู้ว่าเลี้ยงยังไงใบเฉา
เนี่ยก็มีต้นไม้ตั้งนานแล้วแต่มันแบบเลี้ยงแล้วมันไม่ยอมโตอ่ะมันเฉาตลอดเลยอ่ะเลยต้องซื้อต้นใหม่ตลอดเลย
ทำไงอ่ะ
อืมทำไงอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนทำไรอ่ะ กำลังดูต้นไม้อยู่เหรอ
ใช่กำลังดูอยู่อะว่าต้นไม้ต้นนี้คือต้นอะไรพอดีหาใน Google ไม่เจอเลยอะ
นี่ก็ซื้อต้นไม้มาใหม่เหมือนกันไม่รู้ว่าเลี้ยงยังไงใบเฉาหมดเลย
จริงนี่ก็ซื้อมาแต่ก็เลี้ยงไม่โตสักทีเลยต้องซื้อต้นใหม่ตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนทำไมไม่ใช้แอป Pann Dee แอปดีๆที่มีใน Play Store เพื่อน แอปเนี้ยเขาสามารถดูแลต้นไม้ได้ บอกถึงการเจริญเติบโตต้นไม้ มีประเภทพันธุ์ให้บอก มีวิธีการดูแลให้บอก แอปเนี้ยครบจบ มีสแกนด้วย สแกนอะไร เราสแกนต้นไม้ไงเพื่อน จะได้รู้พันธุ์ไม้ รู้ชนิดของมัน รู้วิธีเลี้ยงของมัน แถมมี My Plant นี่เดี๋ยวเข้าไปดู My Plant เป็นไง เข้าไปดู
เฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว
เออนี่ไง ดูแลวทำไมถึงต้นไม้ตายบ่อยนี่เพราะอย่างนี้นี่เอง
นี่ก็รดน้ำเยอะเกินไปมันเลยใบเฉาเนี่ย
อืม
ต้องรดน้อยๆแล้ว
อืม